สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจิ๊บมีวิชาคณิตศาสตร์นะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะเราเปิดไปหน้าที่ 37 นะคะ เด็กๆมาฟังคำสั่งกันก่อนนะคะนำตัวเลขประจำภาพชิ้นส่วนที่หายไป เขียนลงในช่องว่างของภาพเต็มให้ถูกต้องเด็กๆมาดูหัวข้อที่1นะคะ ดูนะคะว่าภาพ ที่เขากำหนดให้นะคะ มีชิ้นส่วนที่หายไปนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ เรามาดูอีก หัวข้อที่2นะคะ ถัดจาก หัวข้อแรกนะคะ เรามาดูภาพนะคะ ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3แล้วก็ภาพที่4นะคะเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าภาพไหนนะคะที่หายไปนะคะเรามาดูนะคะส่วนไหนนะคะที่คล้ายกันนะคะ เด็กๆดูหรือยังคะ ภาพไหนคะที่หายไป ภาพที่1ใช่ไหมคะ มันคล้ายๆกันนะคะ ข้อที่2นะคะแอปเปิลนะคะ มาดูชิ้นส่วนนะคะ เห็นไหมคะภาพไหนนะคะที่หายไปแล้วเราก็มาดูตรงภาพ บรรทัดต่อไปนะคะก็คือบรรทัดที่5 6 7 8อันไหนหายไปคะ ส่วนที่หายไปก็คือ คุณครูดูแล้วนะคะ ข้อ5ข้อ6ข้อ7นะคะก็คือส่วนที่ข้อ8นะคะที่หายไปเราก็เขียนตัวเลขลงไปเลยนะคะ ข้อที่3นะคะ เงินเหรียญอะไรคะ เหรียญ10ใช่ไหมคะเด็กๆมาดูภาพนะคะ ชิ้นส่วนไหนที่หายไปนะคะ เรามาดูข้อที่9ที่10ที่11ที่12นะคะ เด็กๆดูตามภาพนะคะว่าส่วนไหนที่หายไปนะคะ ส่วนที่12ใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลข12เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆส่งการบ้านนะคะ ที่ไลน์อนุบาล1/1นะคะเด็กๆเก่งทุกคนเลยนะคะทุกคนก็ทำการบ้านได้เก่งมากนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจิ๊บก็สวัสดีค่ะ